DiY บ้านนอกสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำการทดสอบระหว่างไม้อ่อนไม้แก่ เมื่อเผาออกมาเป็นถ่านแล้วแตกต่างกันไหม แล้วถ้าเรานำไปผลิตถ่านอัดแท่งผลออกมาจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ตัวอย่างไม้ที่เราจะนำมาทำการทดสอบเนี่ยก็คือเป็นกะลามะพร้าวนะครับ เหตุผลที่เราเลือกเพราะว่ากะลามะพร้าวเนี่ยมันจะให้ภาพที่ชัดเจนที่สุดนะครับ เวลาเราไปเลือกไม้ชนิดอื่นๆ เราจะได้เอาตรงนี้นะครับเป็นเกณฑ์ในการเลือกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่าระหว่างกะลามะพร้าวนะครับ แยกกันทางซ้ายและทางขวาเดี๋ยวผมจะให้ดูทางขวานะครับ ทางขวาก็คือกะลามะพร้าวนะครับกะลามะพร้าวที่มีอายุแก่แล้วเป็นกะลามะพร้าวที่เอามาคั้นกะทินะครับ เราสังเกตตรงนี้นะรอยที่ผมเพิ่งทุบมานะฮะมันจะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับ หรือบางทีก็อาจจะออกเป็นดำแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือกะลามะพร้าวแก่เต็มที่แล้วนะครับกะลามะพร้าวแบบนี้ถ้าเรานำมาเผาเป็นถ่านครับ จะได้เนื้อถ่านที่มีความแกร่งมากๆเลยนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูนะครับ อันทางซ้ายนี่ก็คือกะลามะพร้าวอ่อนนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ รอยแตกเนี่ยฮะรอยแตกที่ผมผ่าไว้ให้ดูเนี่ยเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะมันจะไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มๆมันจะไม่ใช่สีดำนะครับ มันจะเป็นสีขาวๆนะครับ ตรงนี้จะบ่งบอกได้เลยนะครับ ว่ากะลามะพร้าวชนิดนี้เป็นกะลามะพร้าวที่ยังไม่แก่เต็มที่หรือว่าเป็นกะลาที่ยังอ่อนอยู่นั่นเองนะครับ เวลาเราเรานำมาเผาถ่านเนี่ยมันจะให้กำลังไฟที่แรงสู้กะลามะพร้าวแก่ไม่ได้ หรือว่าไม้ที่มีอายุเยอะกว่าไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า สมมติว่าถ้ามันเป็นกะลาเนี่ยเรานำมาเผาถ่านแล้วก็คือแถวที่สองนะครับ อันนี้เป็นกะลาดิบนะครับ เป็นแก่ ส่วนทางซ้ายนี่เป็นอ่อนนะ แถวที่สองนี่คือหลังจากที่เราเผาเป็นถ่านแล้วผมจะให้ดูนะฮะ เห็นไหมฮะว่าลักษณะของกะลาเนี่ยเมื่อได้เป็นถ่านออกมาแล้วเนี่ยลักษณะของกะลามันยังคงรูปเดิมนะครับ ก็คือกลมก็ยังกลมเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะนี่นี่อันหนึ่งนี่ผมให้ดูนะ เห็นไหมฮะ ลักษณะของกะลากลมก็ยังคงกลมเหมือนเดิม แล้วเนื้อถ่านที่ได้อะก็จะมีความมันวาว เดี๋ยวผมหักให้ดูนะ เห็นไหมฮะ อ่ะเนื้อถ่านที่ได้เนี่ยจะมีความมันวาว ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าไม่ผ่านกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าความมันวาวเนี่ยมันมันวาวจนเงาออกมาเลยนะฮะแล้วเสียงของกะลาก็จะมีความแกร่งกว่า ทีนี้เรามาดูกะลาที่เป็นไม้เนื้ออ่อนนะฮะ เวลาเราเผาออกมาสังเกตไหมว่ารูปของกะลามันบิดเบี้ยวนะครับ เนื้อไม้มันไม่แข็งมาก เมื่อโดนความร้อนแล้วมันก็เกิดการผิดรูป เห็นไหมฮะ แล้วเนื้อถ่านที่ได้มันจะมีความบาง แล้วเวลาเราหักดูด้านในเนี่ยมันก็มีความมันวาวเหมือนกัน แต่ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย ความมันวาวเนี่ยมันยังคงน้อยกว่า ผมเปรียบเทียบให้ดูนะ เห็นไหมฮะ กล้องมันโฟกัสไม่ค่อยได้นะ ขวามือเนี่ยจะมีความมันวาวอย่างชัดเจนเลย ส่วนซ้ายมือเนี่ยมันมีความมันวาวเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นแบบหม่นๆ ไม่ได้เงามาก เห็นไหมฮะ อันนี้คือกะลามะพร้าวอ่อนด้านซ้าย ด้านขวาคือกะลามะพร้าวแก่นะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเรานำไปเผาถ่านไม่ว่าจะเป็นไม้เนื้ออ่อน หรือว่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ไม้เนื้อแข็งเนี่ยเมื่อเวลาเราเผาเป็นถ่านแล้วเนี่ย มันยังคงเหลือถ่านให้เราในปริมาณที่มากกว่า ส่วนไม้เนื้ออ่อนเนี่ยเมื่อเราเผาเป็นถ่านแล้วนะครับ มันจะมีปริมาณของถ่านเนี่ยน้อยลงไปนะครับ มีลูกค้าหลายคนเลยถามว่าเผาถ่านได้กี่กิโลหนึ่งถังหนึ่งครั้งได้มากเท่าไหร่ มันคือพวกนี้มันจะเป็นปัจจัยทั้งหมดนะครับ ไม้เนื้ออ่อนก็จะได้ปริมาณถ่านที่น้อย ไม้เนื้อแข็งก็จะได้ปริมาณถ่านที่เยอะ ทีนี้ เมื่อเรานำมาผลิตถ่านอัดแท่งก็คือแถวที่สามนะครับสังเกตไหมฮะว่า อันนี้เป็นกะลามะพร้าวอ่อนเมื่อเราผลิตเสร็จแล้วเนี่ยความมันวาวของเนื้อกะลาเนี่ยมันน้อยลงมันหายไปแต่เมื่อเปรียบเทียบกับกะลามะพร้าวแก่เนี่ยความมันวาวของมันเนี่ยยังคงมากกว่าความแกร่งความกล้าของไฟเนี่ยก็จะมากกว่าเดี๋ยวผมจะไปพิสูจน์ทำการเทสติดไฟให้ดูเรามาดูปริมาณขี้เถ้าระหว่างกะลาไม้เนื้ออ่อนกับกะลาไม้เนื้อแข็งหรือว่าไม้แก่นะครับมาดูกันว่ากำลังไฟและก็ปริมาณขี้เถ้าเป็นยังไงครับ สรุปนะครับ อายุของไม้หรือว่าความแก่ของเนื้อไม้เนี่ยมีผลกับประสิทธิภาพของกำลังไฟโดยตรงนะครับถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้เนี่ยเราควรจะเลือกเป็นไม้เนื้อแก่ไม้ที่มีอายุมากๆหรือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับกำลังไฟที่เราได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปริมาณเถ้าด้วยต่อให้ไฟของเราแรงแค่ไหนแต่ถ้าก้อนถ่านมีปริมาณเถ้าที่เยอะเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะแผ่ความร้อนออกไปได้แบบนี้เท่ากับว่าเราไม่สามารถใช้ประโยชน์ของมันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้าเราเลือกไม้ที่เป็นไม้เนื้อแก่หรือเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยมันจะมีปริมาณเถ้าที่น้อยปริมาณเถ้าที่น้อยเนี่ยจะไม่ไปบดบังความร้อนทำให้ก้อนถ่านเนี่ยสามารถแผ่ความร้อนออกไปได้ไกลทำให้เวลาเรานำไปใช้งานนะลูกค้าจะรู้สึกชอบว่าถ่านอันนี้มีกำลังไฟดีเขาเรียกว่าไวในการใช้งานแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วแป๊บเดียวน้ำก็เดือดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เรานำมา ให้กับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเนี่ยจะเผาถ่านหรือว่าจะผลิตถ่านอัดแท่งเนี่ยการเลือกไม้ก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับก็ขอให้คลิปวิดีโอนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้กับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นนะครับเอาไปลองตัดสินใจดูเอาไปเป็นข้อมูลพื้นฐานในการเริ่มต้นครับเราจะได้ไม่ต้องไปเดาผิดเดาถูกเอาเองนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้ให้กับสมาชิกได้ดูกันนะครับสำหรับ DiY บ้านนอกนะครับเราจะนำเสนอเทคนิคและวิธีการดีๆในการเผาถ่านการผลิตถ่านอัดแท่งนะครับก็ฝากกดติดตามกดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเผาถ่านนะครับให้เนื้อไม้นะมีความก้องกังวานแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันต้องทำยังไงถึงจะได้ถ่านที่แข็งแรงแบบนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ